สวัสดีครับ RayOng KOI Fish Farm ครับ ทำคลิปงานเทผนังคอนกรีตนะครับงานขยายบ่อปลาคาร์ฟขยายฟาร์มปลาคาร์ฟที่นนทบุรีนะครับ นนทบุรีโค่ย เฮาส์นะครับ บ่อปลาคาร์ฟฟาร์มปลาคาร์ฟของคุณนุและคุณมดนะครับ ผ่านกระบวนการตั้งแต่ขุดดินกดเข็มเทลีนนะครับผูกเหล็กเทพื้น วันนี้ทำการเข้าแบบเหล็กค้ำยันแล้วก็เทผนังนะครับ อันนี้ผมอยู่บนชั้นสองของตัวอาคารบ้านนะครับ บริเวณที่เพื่อนๆเห็นที่ช่างกำลังทำการเทผนังอยู่ตรงนี้นะครับ จะแบ่งเป็นสามบ่อนะครับซอยเป็นสามบ่อเป็นบ่อสำหรับขุนปลาโตไซนะครับปลาเล็กนะครับ โครงสร้างผนัง ผูกด้วยเหล็กข้ออ้อยมกสิบสองมิลเต็มลงใหญ่นะครับรอบด้านนะครับทุกทิศทาง แล้วก็ผูกสองแผงด้วยนะครับ เหล็กเนี่ยน้ำหนักเต็มนะครับ แปดจุดแปดแปด กิโลกรัมต่อเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินอ้อมไปด้านหน้าบ้านนะครับ เราลำเลียงปูนมาจากด้านหน้านะครับใช้มาตรฐานดีๆของ ซี แพ็ค นะครับคอนกรีตสองแปดศูนย์นะครับผสมน้ำยากันซึม อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินมาดูรถ ซี แพ็ค นะครับ นี่ครับเจ้ายักษ์ครับคับซอยครับ พอดีอยู่สุดซอยไม่มีใครไปต่อครับคับซอย สองแปดศูนย์กันซึมก็จะถูกปั่นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ คอนกรีตก็จะไหลลงมาตามรางซึ่งต่อกันสองท่อนแล้วก็ของตัวรถอีกหนึ่งท่อนเนี่ยรวมๆแล้วน่าจะร่วมๆสิบเมตรได้นะครับการเดินทางของคอนกรีต บ่อนี้จะอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับตัวอาคาร สาวๆก็โกยปูนนะครับส่วนพี่ที่ขับรถมาส่งก็ใจดีมากครับช่วยโกยปูนด้วยนะครับ น่าจ้างให้อยู่กับ RayOng KOI นะครับ อยู่ด้วยกันไหมพี่อยู่กับ RayOng KOI นะ อยู่ด้วยกันกับผมไหม อ่าโอเคครับพี่ก็ใจดีมากครับ อ่าตรงบริเวณที่พี่รถปูนเนี่ยที่ช่วยโกยปูนอยู่ตรงนี้นะครับด้านตรงนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งบ่อนะครับ เมื่อเราเทผนังคอนกรีตแล้วก็ทำการบ่มปูนนะครับช่วงที่รอปูนเซตตัวตรงนี้นะครับ เราจะทำการขุดบ่อตรงนี้นะครับ ในช่วงรอเซต รอปูนเซตตัวผนังนะครับจะขุดบ่อตรงนี้หนึ่งบ่อนะครับ แล้วก็อนาคตบริเวณนี้จะมีบ่อโชว์บ่อท็อปอีกหนึ่งบ่อนะครับ รวมถึงบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับผมคาดว่าน่าจะมีอย่างน้อยๆสี่บ่อครับที่นี่ครับ แต่ในโปรเจกต์นี้นะครับเราจะทำกันสองบ่อก่อนนะครับคือบริเวณที่ช่างกำลังทำการเทผนังกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณสวนหญ้าตรงมุมตรงนี้นะครับตอนนี้จะทำสองบ่อก่อนนะครับที่นี่ครับ มาตรฐานดีๆจาก ซี แพ็ค นะครับคอนกรีตนะครับสองแปดศูนย์ผสมน้ำยากันซึมนะครับ มาดูตรงข้างในบ่ออีกทีนึงมาดูว่าช่างที่เทอยู่ด้านหลังไปถึงไหนกันแล้วนะครับอ่า ตอนนี้เริ่มเคลื่อนย้ายกันไปตรงหัวมุม ลักษณะการเทของช่างจะ ส่งปูนแล้วก็เทกันแบบกระจายโรยวนรอบนะครับเพื่อรักษาเรื่องของโครงสร้างไม่ให้แบบบวมนะครับหรือแบบแตกนะครับ เพื่อให้เกิดมาตรฐาน พอช่างเทไปได้สักสองก้อนนะครับความสูงของคอนกรีตเนี่ยเพื่อนๆจะมองเห็นนะครับเหล็กที่วางอยู่ตรงนู้นนะครับ เราจะใช้เหล็กในการแทง โดยรอบ ของเอ่อแผงคอนกรีตที่เราเทนะครับ ขอบบ่อทั้งหมดเพื่อให้เนื้อของคอนกรีตนะครับเข้าตามทุกซอกทุกแก๊ปนะครับให้มีแก๊ปน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้โครงสร้างบ่อมีความแข็งแรงนะครับ ครับมาตรฐานดีๆจาก RAYONG KOI FISH FARM ครับกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่ได้มาตรฐาน ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับคนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านขอบพระคุณครับ